สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
คนอวดดีครับ ทุกวันพุธทาง YouTube ครับ
ไม่เจอกันอาทิตย์หนึงครับ วันนี้รับรองว่ามีของดีๆมาให้ดูกันแน่ครับ
ทำไมครับ
เพราะวันนี้เราจะมาแหกกฎหมายกันครับ
นี่ให้กฎหมายแล้วครับ
กฎหมายพรบอุทยานแห่งชาติ พศ 2504 นะครับ งั้นเราเข้าสู่ช่วงคลิป battle กันเลยนะครับ
ผมไม่ได้อะไรนะครับ แต่ถ้าผมแพ้วันนี้ครับ ผมจะไม่มาร่วมรายการนี้เลยครับ
คุณแน่ใจแล้วเหรอครับทุกครั้งคุณแพ้ทุกครั้งเลยนะครับ
ครับผม งั้นมันดูคลิปของผมก่อนเลยครับ คลิปของผมครับเป็นการ กระทำผิดพรบอุทยานแห่งชาติ ปีพศ 2504 ครับ ข้อ 1.8 การกระทำผิดใดๆที่เกี่ยวกับผลไม้ ดอกไม้และใบไม้ครับ งั้นมา ชมคลิปกันเลยครับ
ไปไหนอะเมย์
เฮ้ยอันนี้ดอกอะไรอะทราย
ไม่รู้อะ
สวยจัง
อืม ลองถ่ายรูปเก็บไว้
เก็บกลับบ้านได้ปะ
ไม่ได้หรอกเก็บกลับบ้านได้ยังไงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเมื่อกี้ก็วิ่งหนี
โหยทรายไม่มีใครเห็นหรอกนะ
อะ
มันสวยจริงๆนะ
เมย์อย่าเลยเมย์ไปว่านะ เมย์อย่าเลยจะเห็นจริงเหรอ ว่าจริงอะ
จริง
เป็นไงครับคลิปของผมครับ
ของคุณมีคุณภาพแค่นี้ครับ คุณกล้าโชว์ได้ไงครับคลิปนี้ครับ
ไหนขอชมของคุณหน่อยครับจะขนาดไหนครับเนี่ย
วันนี้ผมชนะแน่นอนครับ ผมขอเกริ่นก่อนเลยได้ไหมครับ
อ่ะมาครับ
ของผมไม่ใช่แค่การแหกข้อธรรมดานะครับผม ของผมเนี่ยเป็นการทำผิดพรบอุทยานแห่งชาติข้อที่ 1.18 ห้ามทิ้งขยะ โดยที่ที่ไม่ได้จัดเตรียมไว้ครับ ไม่ใช่แค่ทิ้งทำขยะธรรมดานะครับ แต่ทิ้งต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วไงอะครับ
คุณสู้ได้ไหมครับ
แล้วไงขอชมเลยครับ
ชมเลยครับผม
เอาเมย์ ที่นี่อุทยานร้อนนะวันเนี้ยพี่ลองไปเดินเล่นดู
ใช่ทรายกินข้าวมายัง
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
หิวข้าวปะ
ปะเราว่าไปหาอะไรนั่งกินกันดีกว่า
ได้
วันเนี้ย
ทรายมีน้ำปะ
น้ำหมอแป๊บนึงนะ ซื้อมาเนี่ย นะน้ำ
เหลือแค่นี้เนี่ยนะเธอ
เธอกินไปก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่เนี่ยร้านอยู่แถวเนี้ยเอง
โอเค
ไป ทิ้งตรงนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรมั้ง
ได้เหรอเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเห็นทำไงเนี่ย ใครอะ
เป็นไงครับของผมชนะของคุณใสๆเลยนะ
ก็แค่วันนี้ครับวันนี้ผมต้องยอมรับคุณจริงว่าคลิปคุณดีจริงคุณแหกกฎได้เร็วจริงครับวันนี้
แต่คุณบอกนะครับ ถ้าคุณแพ้คุณจะออกจากรายการนะครับพรุ่งนี้คงไม่เจอคุณแล้วใช่ไหมครับ
ขอโทษครับวันนี้ผมยอมรับคุณครับผมยอมรับครับ
วันนี้ผมชนะนะครับ ช่วงที่สองของรายการแล้วนะครับ คือช่วงล่าท้ากฎนะครับ วันนี้เรามาที่อุทยานแห่งชาตินะครับ มีภารกิจให้ทำ3ภารกิจด้วยกัน จะเป็นภารกิจแหกกฎพรบอุทยาน แห่งชาติ 2504 นะครับ ภารกิจแรกก็คือให้ขีดเขียนลงบน ต้นไม้นะครับ เพราะว่าเขาห้ามขีดเขียนลงบนต้นไม้นะครับ ในอุทยานแห่งชาติ ภารกิจที่ 2 ก็คือให้ทิ้งสิ่งที่เป็นเชื้อเพลิงนะครับ ลงในอุทยานแห่งชาติ ส่วนภารกิจสุดท้ายนะครับ เราจะให้ทำเสียงรบกวน คนหรือสัตว์ที่อยู่ในอุทยานแห่งชาตินะครับ เพื่อเป็นการให้เจ้าหน้าที่เข้ามาจับกุมพวกเรานะครับ คอยดูนะครับ เราจะทำสำเร็จหรือไม่ครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปปฏิบัติภารกิจนะครับ เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ นั่นก็คือ คุณเจนยามทิพย์นะครับ สวัสดีครับคุณเจน คุณเจนนะครับ จะมีความสามารถพิเศษคือ สามารถสัมผัสว่าตรงไหนจะมียามอยู่ หรือว่าเจ้าหน้าที่ของอุทยานอยู่นะครับ เราก็จะให้คุณเจนเข้าไปสำรวจพื้นที่นะครับ
ค่ะบริเวณนี้นะคะดิฉันสัมผัสได้ถึงเจ้าหน้าที่ค่ะ อยู่รอบๆบริเวณนี้ค่ะ และดิฉันก็เห็นนะคะว่าเจ้าหน้าที่กำลังยืนอยู่ด้านหลังดิฉันค่ะ ตัวสูงๆค่ะ ค่ะบริเวณจุดนี้นะคะ ดิฉันสัมผัสได้ว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่บริเวณนี้แน่นอนค่ะ หากใครได้มาบริเวณนี้จะได้พบกับเจ้าหน้าที่อย่างแน่นอนค่ะดิฉันมั่นใจ
น้องปุกกี้ครับ เริ่มภารกิจแรกกันเลยนะครับ
สวัสดีครับพี่เข้ามาแล้วครับภารกิจแรกอะไรครับ
เดินตรงเข้าไปที่ต้นไม้ครับ
ให้ทำอะไรครับ
เดินตรงไปก่อนนะครับผม
ครับ
หาปากกาครับ เห็นต้นไม้ใกล้ๆตัวน้องไหมครับ
เห็นครับ
ลองหาปากกาแถวนั้นดูสิครับว่ามีไหม
นี่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ เห็นปากกา
ต่อครับ
กดปากกาเตรียมใช้เลยนะครับ
ครับ
เขียนลงไปที่ต้นไม้เลยครับ ไม่ต้องกลัวเจ้าหน้าที่ครับ เขียนเลยครับ
พี่เอาจริงเหรอ จริงเหรอ
เอาจริงครับ ทำเลยครับน้อง
พี่แล้วผมโดนจับอ่ะผมรู้สึกได้ว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่แถวนี้นะ
น้องทำครับ แล้วน้องก็ต้องหนีให้รอดนะครับ
โอเคครับพี่
เขียนลงไปเลยครับ
โอเคครับพี่
เขียนอีกครับ ยังไม่พอครับ
ไงครับพี่
วาดรูปไปด้วยเลยก็ดีนะครับ
ครับ
โอเคครับสำเร็จภารกิจที่1แล้วนะครับ ต่อไปเป็นภารกิจที่2นะครับ น้องปุ๊กกี้ครับ
ครับ
ภารกิจที่2นะครับ ที่จะให้ทิ้งไฟแช็กที่มีเชื้อเพลิงนะครับ ทิ้งลงที่อุทยานแห่งชาตินะครับ เดี๋ยวทิ้งเลยนะครับ
ครับ
ค่ะดิฉันเห็นพลังงานบางอย่างอยู่ในสถานที่แห่งนี้อะ
ตอนนี้น้องปุ๊กกี้รู้สึกไงครับ
พี่เนี่ยผมรู้สึก ได้เลยนะเนี่ยว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่แถวเนี้ยผมกลัวมากเลยนะเนี่ย
จุดเนี้ยค่ะ มีเจ้าหน้าที่กำลังยืนอยู่อะค่ะ ด้านหลัง ค่ะ ถ้าน้องปุ๊กกี้มองลอดใต้หว่างขา มีสิทธิ์อาจมองเห็น เจ้าหน้าที่ทั้งตาเนื้อได้ค่ะ
น้องปุ๊กกี้ครับ กางขาออกครับ เดี๋ยวมองลอดใต้หว่างขานะครับน้อง
เฮ้ยพี่ผมไม่เอาอ่ะ
ทำครับ ไม่ได้ครับ
ผมกลัว ผมรู้สึกกลัวเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามีเจ้าหน้าที่
ต้องทำครับ น้องมารายการนี้แล้วต้องทำนะครับ
โอ้พี่ไม่ทำได้ป่ะ
ไม่ได้ครับ กางขาเลย แล้วก้มมองลอดใต้หว่างขาครับ
เฮ้ยพี่ผมเห็นน่ะ
เห็นอะไรครับ
ผมเห็นเจ้าหน้าที่จริงๆนะพี่ ผมไม่เอาแล้วเนี่ยผมขอยกเลิกได้ไหมเนี่ย
ตาฝาดหรือเปล่าครับ ไม่ได้ครับ ใกล้จะเสร็จภารกิจที่2แล้วนะครับ ต้องทำครับน้อง
โอ้พี่ ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย
ไม่ได้ครับ ทิ้งเลยครับ ทิ้งไฟแช็กเลยครับ
ครับพี่
ตอนนี้ น้องจะสัมผัสถึงเจ้าหน้าที่ได้แน่นอนค่ะ
แล้วพี่
ป๊อกกี้
ครับ
ต่อไปเดินตรงไปครับ ไปทำภารกิจที่3ต่อนะครับ ครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกกดดันมากเลยพี่กลัวมากเลยกดดันมากเลยพี่กลัวมากเลย กลัวมากเลยพี่ ไม่ไหวแล้ว
ไหวไหมครับ น้องปุกกี้
ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วพี่
ทนอีกนิดเดียวนะครับ เหลือภารกิจสุดท้าย ต่อไปนะครับ จะให้น้องปุกกี้พูดท้าทายเจ้าหน้าที่นะครับ ให้พูดดังๆนะครับ ให้ตะโกนเสียงดังท้าทายเจ้าหน้าที่นะครับ รบกวน ผู้คนที่อยู่ในอุทยานแห่งชาตินะครับ
ฮะพี่ ผมไม่เอาอ่ะพี่ผมไม่ไหวแล้วพี่ ผม จบได้ไหมพี่จบภารกิจนี้ได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ เหลือภารกิจสุดท้ายแล้วครับ ต้องทำนะครับ เพื่อจะสำเร็จภารกิจนะครับ
ค่ะ บริเวณจุดนี้นะคะ มีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่แน่นอนเลยค่ะ ดิฉันเห็นค่ะ
โอ้โหพี่
เจ้าหน้าที่จะยืนอยู่ข้างต้นไม้อะค่ะ
น้องปุ๊กกี้ครับ เดินไปข้างต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งครับ
โอเคครับพี่ พี่ให้ผมทำอะไรครับ
ให้เต้นครับ
โอ้
เต้นต่อหน้าเจ้าหน้าที่ครับ
พี่เอาจริงเหรอผมไม่ไหวแล้วนะ
เอาจริงครับน้องต้องทำครับ เพื่อน้องจะได้สัมผัสถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เต้นเป็นการท้าทายเจ้าหน้าที่ครับ เต้นเลยครับน้อง
ได้ครับพี่ ใจจริงๆงงจังเลยเพราะฉันไม่เคยจะคิดมา ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ พี่ได้แล้วพี่
ดีมากครับ น้องปุกกี้
แล้วให้ทำอะไรต่อครับ
ต่อไปนะครับ เราจะเริ่มทำภารกิจที่3เลยครับ เดินตรงไปครับ เดินตรงไปนะครับ
พี่ผมเดินมาถึงภารกิจที่สองแล้วพี่ให้ผมทำอะไรต่อ
ตอนนี้นะครับ เราเดินทางมาถึงภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับ น้องปุกกี้รู้สึกยังไงครับ
พี่ผมรู้สึกกดดันมากเลยพี่อยากทำให้มันเสร็จไวๆเลยพี่
ได้ครับ เดี๋ยวพี่จะจัดให้นะครับ <coughs> ภารกิจสุดท้ายนะครับ เราจะให้น้องปุกกี้นะครับ ตะโกนส่งเสียงดังรบกวน ผู้คนแถวนี้นะครับ แล้วก็รบกวนสัตว์ที่อยู่ในอุทยานนะครับ ให้ตะโกนว่า มาจับสิ พูดใส่เจ้าหน้าที่ครับ พูดเลยครับ สิดังๆนะครับ
โอ้พี่ไม่ทำได้ไหมอะ
ไม่ได้ครับต้องทำครับ ครับสุดท้ายเลยครับ อดทนหน่อยนะครับ น้องปุกกี้
โอ้โหตะกี้แค่ตะกี้เขาก็จะจับผมแล้วนะพี่ไปท้าทายเขาอย่างนั้นน่ะ
อันนี้แหละครับของจริงครับจะเสร็จแล้วครับ น้องปุกกี้จะได้สัมผัสถึงเจ้าหน้าที่นะครับ
โอเคพี่ผมขอรวบรวมสมาธิก่อนนะพี่
ทำเลยครับ น้องปุกกี้
มาจับเลย มาจับเลย พี่เขาจะจับผมจริงปะเนี่ย
เขาจับครับ น้องต้องหนีให้รอดนะครับ ถึงจะผ่านภารกิจ
เอาพี่เอาจริงเหรอ
น้องปุกกี้เก่งมากเลยครับ สามารถสำเร็จภารกิจ3ภารกิจไปด้วยกันนะครับ รู้สึกไงครับ น้องปุกกี้
พี่รู้สึกตื่นเต้นมากเลยพี่เป็นประสบการณ์ที่ดี ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่ทำอีกแล้วเหรอครับ
ครับผม
แล้วรู้สึกไงครับ ตอนที่ต้องวิ่งหนีเจ้าหน้าที่ครับ
โอ้เหนื่อยมากเลยพี่ถ้าผมรู้ว่าเขามาจับจริงนะผมไม่ทำหรอก
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปทำพิธีขอขมาเจ้าหน้าที่กันนะคะ
ครับ ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงศูนย์ทำทุกข์หนักนะครับ พบกับคุณเมย์และคุณน้ำครับสองคนนี้มีเรื่องมาครับคุณเต็ม
ก่อนอื่นนะครับ ผมขอเกริ่นก่อนนะครับว่าเรื่องวันนี้น่ากลัวขนาดไหนนะครับ คือแขกรับเชิญสองท่านนี้นะครับ เขาได้ไปเที่ยวที่อุทยานแห่งหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ได้ไปทำการทำลายสัตว์จนตายนะครับ และเมื่อจาก ที่เขาไปเที่ยวเสร็จนะครับ เขากลับมาบ้านนะครับ หลังจากนั้นเขานอนไม่ได้เป็นเดือนๆเลยนะครับ ทุกคืนเขาจะได้ยินเสียงเคาะประตู เสียงคนเดินอยู่รอบบ้านอยู่ทุกคืนนะครับ งั้นเรามาฟังจากปากของแขกรับเชิญกันเองเลยนะครับ
ค่ะเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาค่ะก็ได้ไปเที่ยวกับคุณเมย์แล้วก็เพื่อนๆอีกประมาณ4-5คนนะคะ เราก็พวกเราก็ได้มีไปล่าสัตว์กันนะคะแล้วก็คือเหมือนว่าถ้าเราล่าแล้วเหมือนถ้าชนะก็จะได้เงินรางวัลจากเพื่อนๆนะคะ แล้วเราสองคนก็ไปล่าสัตว์ได้อะไรมานะเมย์
นกเงือกค่ะนกเงือกเราสองคนก็เลยเป็นคนชนะเนาะ
ค่ะ เราก็ได้เงินมาค่ะแต่ว่าคือจริงๆแล้วเราก็คือไม่ได้อยากได้เงินในจำนวนนั้นนะคะเพราะมันไม่ใช่เงินที่จำนวนเยอะค่ะแต่ว่าเหมือนแค่ความสนุกกับอารมณ์ชั่ววูบของวัยรุ่นนะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวนะครับ คุณจะบอกว่าคุณเข้าไปอุทยานแห่งชาติ แล้วคุณเข้าไปล่าสัตว์เพื่อความสนุกเท่านั้น
ไม่ค่ะตอนแรกเรากะว่าจะแค่ไปพักผ่อนกันแต่พอดีว่าเพื่อนเหมือนแบบเอ้ยเราว่างแล้วหากิจกรรมทำ เออก็เลยเอา
ก็เลยด้วย
ที่ว่าล่าสัตว์ไหมอะไรกัน
ครับ แล้วหลังจากล่าสัตว์เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ตอนแรกก็กลัวๆแต่ว่าพอผ่านไปมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะแล้วก็กลับมาปกติ อืมแต่พอตอนที่ถึงห้องกันแล้วอะพอตกกลางคืนเราก็มีความรู้สึกว่าเออเราเห็นเงาอะไรดำๆหรือเปล่า เราก็ถามน้ำน้ำบอกเออก็เห็นแวบๆแต่ก็ตอนแรกยังไม่ได้ติดใจอะไรใช่ไหมคะพอคืนนั้นเราก็นอนฝันฝันติดต่อกันหลายคืนมากเลยว่าแบบ เห็นว่ามีเงาดำๆมาอยู่ข้างหน้าต่างเนาะอืมแล้วพอจนมันหนักๆเลยอะก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเลยค่ะ
คนแบบมาเคาะประตูดังๆหน้าห้องเลยอะค่ะ ก็เลยแบบว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วก็เลยถึงมาที่รายการนี้ให้คุณริวช่วยค่ะ
แล้วก็มีอยู่ช็อตหนึ่งที่เหมือนประมาณว่าเขาเหมือนมีผู้ชายมายืนเลยแล้วบอกว่าให้เราสองคนน่ะกลับไปที่อุทยาน เหมือนจะไปมีอะไรเกี่ยวข้องกับอุทยานใช่ค่ะเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้แล้วนะ
โอ้ ผมขนลุกเลยนะครับเนี่ย
มันหนักมากๆแล้วจริงๆอะค่ะ
ใช่
เห็นทั้งเสียงทั้ง
ทั้งเสียงทั้งแบบมาเงาดำๆ
เห็นเป็นตัว
ใช่ค่ะ
ทุกคืน
เนี่ยชัดสุดๆคือเป็นผู้ชายร่างใหญ่ๆเลยเหมือนกับอยู่ในอุทยานเลยอะค่ะอืม
ผมเชื่อมากนะครับเรื่องเนี้ย ขนลุกมากเลย งั้นเดี๋ยวเราจะเชิญคุณริว
เชิญคุณริวเลยครับ
ครับผม
ครับทางรายการเราต้องเปลี่ยนสถานที่มาจัดที่นี่ครับเพราะว่าทางห้องส่งเมื่อกี้เกิดอาการตึงเครียดครับไฟดับครับ เราต้องย้ายมาที่นี่ครับและเรามีแขกรับเชิญมาอีกท่านหนึ่งคือคุณริวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณริวจะมาเพื่อไขปริศนาให้กับสองคนนี้ครับเชิญคุณริว
คือตอนนี้ผมต้องขออนุญาตทราบ IMDb ของพวกคุณ ก่อนนะครับ จากเลขที่ผมดูนะครับ เลข38คือเลขห้องพวกคุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่อยู่ปัจจุบัน
คือตอนนี้ผมเห็นภาพ ผู้ชายคนหนึ่งที่ตามพวกคุณมา คือมันเป็นสิ่งที่แบบว่าพวกคุณ ทำอะไรมาต้องไปชดใช้ ด้วยตัวเองนะครับ
แต่ว่าพวกเราก็ได้มีการไปทำบุญ แล้วก็ไปสังฆทานทำตักบาตรแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วนะคะ
ทำสังฆทานด้วยนะ
แต่สิ่งที่พวกคุณคิดอยู่ตอนนี้คือมันเป็นสิ่งที่ผิด คือ พวกคุณต้องไปเสียค่าปรับเพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นมันไม่ใช่วิญญาณของสัตว์ แต่มันเป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานที่เขาตามมาตอนนี้เขาก็อยู่ข้างๆผม ที่เขาตามมาตอนนี้
ครับผม ครับก็คือสรุปคือทั้งสองท่านทำผิด ข้อพรบอุทยานแห่งชาติข้อ 1.3 ครับ คือนำพาสัตว์ออกไปหรือทำอันตรายแก่สัตว์ถึงชีวิตครับ ทางรายการเราขอจบเพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับรายการของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงประสบการณ์ดารานะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือนิโคเทริโอนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม หายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับ
อ๋อค่ะนิโคมีปัญหาเกี่ยวกับ ตอนนั้นโควันหยุดว่างๆใช่ไหมคะก็ไปเที่ยวแล้วคือเหมือนกับว่านำสัตว์เลี้ยงเข้าไปในอุทยานอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือไม่ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ ก็คือเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเลยทำให้มีปัญหาก็เลยช่วงนี้ก็เลยห่างหายวงการเพราะว่าแบบมีคดีขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ย
นำสัตว์อะไรเข้าไปครับ
อ๋อมันเป็นสัตว์ เรียกว่า sugar glider ค่ะเดี๋ยวจะนิโคเอามาให้ดูนะคะวันนี้เขาเอามาค่ะ
เอามาด้วยเหรอครับเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ
ค่ะเนี่ยแหละค่ะเจ้าตัวนั้นแหละค่ะที่ทำให้โคมีปัญหากับทางศาล นี่ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อกาก้าค่ะ
กาก้านะครับ
ค่ะ
แล้วทางเจ้าหน้าที่เขาจับไหมครับหรือว่าโดนปรับอะไรไหม
เออเขาจะจับนะคะแต่โคไม่ยอมถึงมีปัญหาขึ้นศาลกันพอสุดท้ายไกล่เกลี่ยกันก็คือแค่ปรับตามอัตราขั้นต่ำธรรมดา
แสดงว่ามีพรบที่ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปนอกจากจะได้รับอนุญาต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อนิโคก็เลยช่วงนั้นก็เลยมีคดีเลยไม่ว่างมา
ใช่ไม่ค่อยว่าง
เปิดคอนเสิร์ตอะไร
ค่ะ แต่ช่วงนี้ก็คือเคลียร์คดีความเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะกลับมาทำงานเหมือนเดิมค่ะ
สุดท้ายนี้จะฝากผลงานอะไรไหมครับ
อ๋อ ก็ฝากติดตามผลงานของนิโคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะน้องที่เป็นปัญหากับที่อุทยานค่ะ หน้าตาออกจะน่ารักนะคะ ไม่น่าเป็นพิษภัยกับอุทยาน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเจ้าหน้าที่ต้องทำให้มีปัญหา ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับกลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ช่วงตอบจดหมายครับมิวจะมาตอบจดหมายของเราครับ จดหมายวันนี้มาจากน้อง ส้มโอครับ มาจากจังหวัดหนองคายครับ เขียนมาว่าเมื่อก่อนหนูเลี้ยงควายอยู่หนึ่งตัว แต่ตอนนี้หนูมีปัญหาทางบ้าน จึงไม่สามารถเลี้ยงควายตัวนี้ได้ หนูจึงอยากจะนำควายไปปล่อยที่อุทยานแห่งชาติได้ไหมคะรบกวนคุณริวช่วยตอบหน่อยนะครับ พี่ดูจดหมาย
ในคำถามนี้ เป็นสิ่งที่ผิดนะครับ ผิดตามกฎหมายพรบ 2504 ข้อ 1.11 ห้ามนำหรือปล่อยปศุสัตว์เข้าไปในอุทยานแห่งชาติ โดยสรุปแล้วน้องคงต้องเลี้ยงควายต่อไปครับ
แค่นี้เหรอ
ครับผม
ครับงั้น รายการเราขอจบวันนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ